You.
เบาๆหน่อยก็ได้เขาเล่น
Happy birthday to you.
ไม่ได้ยินเลย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เอาไปต่อสิ
Happy birthday
Happy birthday to you.
ไม่ได้ยินหรอก
พี่เบียร์
แม่ยืนก็ได้
พี่เบียร์ถ่าย
Happy birthday to you.
แม่ยืนก็ได้ค่ะ
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
แม่เป่าเลยค่ะ แม่เป่าเลย
สุขสันต์วันเกิดครับ
ค่ะ ขอให้คุณแม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เนี่ยขอให้คุณยายมีความสุขมากๆนะครับ คุณยายไม่ต้องอะไรมาก 7,000 วันค่อยว่ากัน 7,000 วัน
อ่ะคุณยายจะอวยพรอะไรหรือเปล่าคะ
ดูนะ
ยังไม่ได้ถ่ายค่ะ
ตกเลข
มือบอล
รางวัล
ไม่คุณยายได้ลงกินเน็ต้บุ๊ก
โอ ยไม่
อะไรเนี่ยโต๊ะเลอะไปหมดแล้วเนี่ย
คู่เราไม่รู้
ยายอวยพรเลย
ดูก็เรียนมาแล้วพูดอะไร
อาจจะพูดอะไร
ปี 7,000 วันนะกี่ปี
อะไรอ่ะลูกข้างล่างอ่ะ ไม่
ดังมาใหม่
วันนี้วันมงคลนะ ขอให้ลูกให้หลานให้
ไก่
เหลนสุขกายสุขใจที่เลยสมปรารถนา
หลน
สู้รู้ฮะ
หลน หลน หลน
ไอ้หลนอ่ะ
ลูกหลานเหลน ลูกหลานเหลนหลน
หลนยังไม่มีลูก
โหลนมีแล้ว
แซวแซว
ขอให้สุขกายสุขใจ
เหลน
เหลนเหรอ
ฮะ
งงงงง
อีกแล้ว
ลูกหลานเหลนโหลน
หลน
วันนี้วัน พิธีขอให้มีโชคมีลาภกันทุกๆคนสุขกายสุขใจสมปรารถนา อย่าให้มีทุกข์ทุกโศกโรคภัยอะไรอย่า เกิด ขอให้อยู่ดีกินดี
ร่ำรวยร่ำรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
อย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะ
มา ขอสุขกายสุขใจสมปรารถนาทุกทาง ธัมมังสังสังฆ
เกิดชาติหน้าคนใดอยากขอคำว่าไม่มีอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้า ทุกๆคน
ขอบคุณค่ะ สาธุรักแม่นะคะ
แสดงว่าชาติหน้าถ้าเกิดใหม่รวยทุกคนเลย
จับมือกับแม่ตัดเค้ก
แม่จ๋าหนูรักแม่ อันนี้หนึ่งนิดนึงก็จะได้ถ่ายรูปไม่ต้องตัดแค่จับแค่จับอ่ะจับมันก็จะตัดเนี่ยยิ้มด้วยยิ้มด้วย
สองนิ้วแป๊บสองนิ้วสองนิ้ว
เบียร์ทำตรงนี้ตรงนี้
สองนิ้วสองนิ้ว
สู้ตายค่ะ
สองนิ้วเร็ว
อ้ำพัชราภาสู้ไม่ได้เลยเนี่ยกล้องเยอะขนาดนี้
ใช่
เหมือนเปิดแถลง
คนดัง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 
ธรรมดา
ยิ่งกว่านายกหญิง
พัชราภาเช็คชื่อ
คนดังคนดัง
ทั้งวิดีโอทั้งกล้อง
เนี่ยดูสิเนี่ยภาพนิ่งเลยนะภาพนิ่งเลยเนี่ย
อ้ำพัชราภาสู้ไม่ได้ หุ่นพึ่ง
อ่ะเปิด